สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องการงานและการเงินระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 มกราคมนะครับ ของชาวราศีมังกรพฤษภกัน ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นของชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอย่างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยนะจะแบ่งเป็น 2 ช่วง ช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 มกราคม ช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 มกราคมนะครับ มาดูช่วงแรกกันเนาะ ชาวมังกร 16 ถึง 23 มกราคม การงานการเงินเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานเนี่ยค่อนข้างเบื่อหน่ายมากๆเลย ทำไมพูดอะไรไปเขาก็ไม่ฟัง เจ้านายไม่ฟัง เพื่อนร่วมงานไม่เชื่อ ลูกค้าไม่เอา มันเป็นลักษณะที่มันทำให้คุณค่อนข้างเบื่อหน่ายไหมก็เบื่อหน่าย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เบื่อหน่ายขนาดถึงทนไม่ไหว มันก็ยังทำได้อยู่ แต่ว่ามันจะรู้สึกค่อนข้างขัดใจอะเนาะ อะไรวะ จะให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ แต่เราพอบอกปัญหาไป บอกไอ้นู่นไอ้นี่ไป แต่ทำไมไม่เชื่อเรานะ จะมีความรู้สึกประมาณนี้เกิดขึ้น ในส่วนของการเงินล่ะ 16 ถึง 23 มกราคม การเงินรู้สึกว่าค่อนข้างหนักมากๆเลย ช่วงนี้อยากเอาเงินไปใช้นู่นใช้นี่ แต่มันก็ อยากเอาเงินไปทำนู่นทำนี่ ซื้อนู่นซื้อนี่ไปนู่นไปนี่ แต่มันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่กล้าใช้มาก เพราะว่ารายจ่ายมันรออยู่เนาะ แล้วก็คุณเองจะโดนตำหนิเรื่องการใช้เงินในช่วงนี้เกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูเนาะ 24 ถึง 31 มกราคม ชาวมังกรเป็นยังไงบ้าง ในส่วนหนึ่งของเรื่องงานก่อนละกัน งานเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยกว่าจะประสบความสำเร็จนะ ค่อนข้างมีเรื่องให้หงุดหงิด เรื่องให้ เฮ้ย แม่งไม่ทำแล้วไม่อยากทำแล้วเซ็งเบื่อหน่ายเกิดขึ้น เพราะมันจะมีคนคอยขัดคอยนู่นคอยนี่คอยติคอยขวางคุณนะ แต่มันทำได้ไหมก็ไปทำได้อยู่ภายนอกคุณ ยังทำได้อยู่ยังมีทำตัวปกติไม่มีอะไรแต่ในใจค่อนข้างเซ็งนะ แต่จริงๆโดยรวมเนี่ยนะครับ ถ้าคุณช่วงนี้ลองเปิดใจฟังคำแนะนำเนี่ย มันก็ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้โดยง่ายเนาะ เพราะว่าสุดท้ายยังไงมันมีความสำเร็จรออยู่นะครับ ในส่วนของการเงินล่ะ การเงินช่วงนี้รู้สึกว่าอยากเอาเงินไปใช้นู่นใช้นี่ แต่ว่ามันก็ใช้ไม่ได้ มันมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะแยะไปหมดเลย มันทำให้คุณต้องใช้เงินค่อนข้างประหยัด แล้วก็คิดถึงเรื่องเมื่อก่อนว่าแต่ก่อนใช้เงินอย่างสบายใจ ตอนนี้ต้องใช้เงินอย่างอะไรนะ ให้มันพอดีนะครับ แต่ว่ายังไงการเงินเดี๋ยวตอนท้ายก็ได้เงินเข้ามาอยู่ดีเนาะนะ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีมังกรไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีมังกรท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีพฤษภนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิด แต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปจะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 ช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 มกราคมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกกันเนาะ 16 ถึง 23 ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานช่วงนี้หลายๆท่านรอคอยข่าวเนาะ รอคอยโปรเจกต์ รอคอยลูกค้า บางท่านบางคนเนี่ยตกงานอยู่ก็รอคอยข่าวเกี่ยวกับเรื่องการงาน นะครับ แต่ว่าไม่ว่าจะรอคอยยังไงเนี่ยนะ มันจะมีครึ่งหนึ่งที่ไอ้สิ่งที่รอคอยเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จและสมหวัง แค่ครึ่ง 50% ของชาวราศีพฤษภเนาะ จะได้ตามสิ่งที่คาดคิด แต่จะมีครึ่งหนึ่งอ่ะไม่ค่อยได้ตามที่ตัวเองต้องการเท่าไหร่นะครับ มันจะแบ่งเป็น2ส่วนเลยชาวพฤษภครึ่งหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จนะ คาดหวังอะไรไว้รอคอยอะไรไว้ได้ รอคอยลูกค้าก็ได้ แต่ครึ่งหนึ่งจะไม่ได้ สำหรับคนที่ไม่ได้เนี่ยให้แก้เคล็ดเนี่ยให้ระวังเรื่องคำพูดในช่วงนี้ ถ้าคำพูดไม่ค่อยดีใช้วาจาไม่ค่อยดีไม่ว่าจะเป็นทางชีวิตจริงหรือสื่อโซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะไปตำหนิใครก็แล้วแต่เนี่ยให้พยายามงดเอาไว้ ถ้าไม่งดเนี่ยคุณจะกลายเป็นครึ่งหนึ่งที่เหลือที่ไม่ได้สิ่งตามที่คุณต้องการนะครับ อย่าไปรับพลังงานไม่ดีเข้าสู่ตัวเนาะ เดี๋ยวมาดู การเงิน 16 ถึง 23 เนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง การเงินช่วงนี้เนี่ยนะถามว่ามีเงินอยู่ไหมมันก็มีอยู่แต่เพียงแต่ว่าคุณอยากหาให้มันได้มากกว่าเดิมนะอยากให้หาให้มันได้มากกว่าเดิมเพื่อจะไปใช้จ่ายได้ตามที่คุณคาดคิดหรือต้องการฉะนั้นช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามีเรื่องการเงินคิดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูช่วงที่2เนาะ24ถึง31 มกราคม การงานการเงินชาวพฤษภเป็นยังไงบ้างเนาะช่วงนี้ ในส่วนการงานก่อนละกันการงานยังมีความเบื่อหน่ายเหมือนเดิมเนาะอันนี้คือแค่ที่บอกที่มีปัญหาก่อนหน้านี้มา 50% ที่ไม่ได้ตามคาดคิดก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิมอยู่ แต่สำหรับท่านใดที่อีก 50% ที่ประสบความสำเร็จในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงนี้จะค่อนข้างไปได้เรื่อยๆเลยแหละใครจะเป็นยังไงฉันจะรอดฉันสามารถลุยและฝ่าฟันจนประสบความสำเร็จได้นะครับก็ถือว่า 50% เนี้ยที่ค่อนข้างโชคดีตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาทิตย์นี้ก็ยังโชคดีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับนะแต่สำหรับท่านใดที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยโอเคพออาทิตย์นี้เนี่ยช่วงแรกก็จะไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่ช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะมีคนมาช่วยเหลือได้เนาะในอาทิตย์นี้นะครับในช่วงเวลานี้ไปปลายเดือนเนี่ยจะมีเรื่องงานเรื่องเงินที่คาดหวังไว้อะ จะมีคนมาช่วยเหลือจนทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในส่วนของการเงินล่ะเนาะ24ถึง31 มกราคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างการเงินมีแต่รายจ่ายเข้ามาทำให้คนค่อนข้างมีความเครียดค่อนข้างแบบอุ้ยทำยังไงดีเนี่ยชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังเท่าไหร่ในช่วงนี้ ชาวพฤษภนะครับแต่ยังโชคดีนะจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่นะจะมีหรือบางท่านบางคนจะไปหยิบยืมเงินนะครับจนเพียงพอค่าใช้จ่ายหรือบางท่านบางคนเนี่ยมันจะมีเงินเก่าๆเข้ามาทำให้มันเพียงพอกับเงินภาระค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีพฤษภไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีพฤษภท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีกันย์นะครับ มาดูเนาะช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกันย์นะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปแบ่งเป็น2ช่วงเนาะช่วงแรกเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 ช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 นะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกกันเนาะ 16 ถึง 23 มกราคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานชาวกันย์ช่วงนี้ค่อนข้างมีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยโดนขัดขวาง ไม่ค่อยเป็นได้ดังใจลูกค้าผิดนัดค่อนข้างเยอะมากๆเลยมีอุปสรรคเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ว่าคุณยังดียังมีบุญเก่าอยู่พอมีบุญเก่าอยู่เนี่ยนะอะไรหลายอย่างปัญหาเรื่องการงานยังผ่านไม่ได้มีคนมาช่วยเหลือมีคนมาแนะนำมีคน support อยู่ในช่วงนี้ลูกค้าเก่าๆกลับมานะมันยังมีบุญเก่าเขาเรียกว่ามีบุญเก่า <laughs> ในส่วนของการเงินล่ะเนาะ16 ถึง 23 มกราคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างการเงินเนี่ยถามว่ามีอยู่ไหมมันมีอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่ามันจะไม่อู้ฟู่เหมือนที่ผ่านมามันทำให้คุณค่อนข้างมีความเครียดมีความคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดีเนาะเมื่อจะให้การเงินกลับมาดีเหมือนเดิมได้แต่ถามว่ามีเงินอยู่ไหมเรามองว่ามีอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยคล่องตัวเหมือนที่ผ่านมาแต่ว่ายังดีนะเดี๋ยวอนาคตมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา เดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูเนาะช่วง 2 24 ถึง 31 มกราคมชาวกันย์เป็นยังไงบ้างในส่วนของการงานก่อนละกันการงานช่วงนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือได้รับโอกาสดีๆเข้ามาเนาะช่วงนี้จะเป็นที่จับตามองของคนหลายๆคนเลยแต่คุณก็เบื่อแหละนะเบื่อการแข่งแย่งเบื่อการชิงดีแต่โดยรวมการงานช่วงนี้กลับมาค่อนข้างประสบความสำเร็จได้รับชื่อเสียงได้รับความสำเร็จค่อนข้างดีนะครับในส่วนของการเงินล่ะเนาะ ขอบอกการงานเพิ่มนิดนึงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยกัน support หรือสนับสนุนเกิดขึ้นในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ การเงินค่อนข้างมีปัญหาเข้ามาค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยนะรายจ่ายต่างๆเข้ามาไม่ค่อยไม่หยุดไม่หย่อนมันทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อยแล้วคุณรู้สึกว่าเหมือนต้องแบกรับภาระตรงนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียวแต่คุณก็ยังจัดการได้ทันอยู่ในช่วงนี้เนาะยังหมุนทันอยู่นะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกันย์ไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกันย์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ